เสียงดังนะครับ นี่ เสียงดังหนวกหูรำคาญนะครับอืมนะ ดันเข้าไป บางทีลมพัดมาถ้าถ้าไปช้าๆนี่นะครับ ถ้าไปช้าๆนี่ มันแบบว่ามันดังน่ารำคาญมากครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็นะ ท่านผู้ชมง่ายไหมครับไม่ดังแล้วครับ เห็นไหม ประตูที่เสียงดังตอนนี้แก้ปัญหา ศูนย์บาทนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ คอยติดตามคลิป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ที่จริงนะมันคือ ก่อน ประตูนะครับนี่นะที่จริงนะครับ คือเรา อาจจะ ถอดนะครับหรืออาจจะถอดออกมาล้างล้างก็ได้นะครับ ก่อนประตูแบบนี้นะ นี่ เราอาจจะถอดแต่มันจะยุ่งยากในการยกใส่คนเดียว วันนี้เรามาทำง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ แล้วก็ หาเศษผ้านะครับ มาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายมาจากรถนะครับ นี่ นี่ครับ ใส่แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับ เราโยกให้เขาเข้าไปทีละบานก่อนนะครับ ตอนนี้เขายังไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราก็เช็ดออก เอาผ้ารองไว้ มันประมาณสาม นะครับ ให้เขาซึมเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้บานล่าง เริ่มไม่ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา คือจระบีมันหมดนะครับ แต่เรามาซ่อมแบบง่ายๆนะครับคือ เรา ไม่ต้องซ่อมแบบยุ่งยากนะครับ นี่ เจาะน้ำมันอีกนะครับ นี่ นี่นะครับ ทาน้ำมันมาเดี๋ยวเราจะเอาผ้าเช็ดออกนะครับเดี๋ยวเราหมุนโยกสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนโยกสักหน่อยนะครับเพื่อที่ให้น้ำมันเข้าล็อก ตอนนี้เริ่มไม่ดังแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เห็นนะ อืมไม่ดังแล้วครับตอนนี้ก็ ตรงที่นี้นะครับมันฝืดๆนะครับในตรงนี้ฝืดๆก็เอาน้ำมันนี่แหละครับมาทานะครับ ทาตรงที่ฝืดๆนะครับ มันจะเข้าห้องมันจะปิดเปิดง่ายนะครับตอนนี้จะไม่มีเสียงดังแล้ว นะจะเลื่อนเข้า ที่จริงเอาจระบีก็ได้นะครับตรงนี้มันไม่มีจระบีนะนะ ตอนนี้เสียงนะครับก็ เห็นนะ พอเราทา น้ำมันเราโยกโยกบานประตูสักหน่อยนะครับ นี่ ตอนนี้เราโยกเพื่อที่จะให้ น้ำมันมันเข้าไปนะครับ นะ โยกประตูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมตอนนี้นะครับเปิดนะ ดังไหมครับนี่ ที่มันดังก็น่าจะเป็นพวกแหวนพลาสติกกับเหล็กนะครับมัน จระบีมันหมดนะครับ ต่อไปเราก็ ทำการเช็ดออกกันนะครับเอาผ้าที่ดำที่สุดนะครับ นี่ เอาผ้าที่ดำที่สุดเช็ดออก เดี๋ยวค่อยเอาผ้าที่สะอาดมาเช็ดครับ น้ำมันเครื่องรถนี่นะครับ คุณผมไม่ชอบทำยุ่งยากครับ ตรงนี้ เราก็เอาผ้าที่สกปรกก่อนมาเช็ด เพราะว่าเช็ดครั้งแรกมันจะสกปรก นี่นะครับ ยิ่งเป็นพวกที่ ทานะครับแลกเกอร์อยู่มันยิ่งซ่อมง่ายนะครับมันจะกลมกลืนเลยนะครับ แต่ แต่ถ้าเป็นประตูสีขาวนะมันก็ต้องเช็ดให้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับก็นะ ท่านผู้ชมง่ายไหมครับไม่ดังแล้วครับ เห็นไหม ประตูที่เสียงดังตอนนี้แก้ปัญหา ศูนย์บาทนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ คอยติดตามคลิป ต่อไปนะครับ